สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมบ่าวบาสรายงานตัวครับ
สาวน้อยค่ะ
มาครับเมื่อนี้พี่น้อง เขาโคกเขาป่าหาเห็ดคือเก่าครับ สวัสดีวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สวัสดีวันหวยออกเนาะสาวหน่อยเนาะ
จ้ะ
ครับเมื่อนี้ว่าสิมาหาเห็ดเนาะครับเนาะถ้าเมืองไปน้ำกันครับหมานหรือบ่หมานครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ
ก็สิได้ยินเสียงเฮาบ่ล่ะ
จุ่มแรกหรือว่าดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง ลุ้นไปกับสาวหน่อยครับ
แตกๆอยู่นี่เห็นบ่
น่าสิรอฝนมั้งครับนี่ แต่ก็ดีอยู่ครับยังได้เห็นอยู่ สวยๆคือเก่าเลยครับพี่น้องแข็งบ่ครับ
แข็งค่ะแข็งปึงเลยค่ะ
ดอกแรกแหกหมานครับ
เฮ็ดหยังเบาบาด
หลังจากที่เบาบานกับสาวหน่อยเลาะเมืองเฮ็ดมาสักพักแล้วครับพี่น้องบ่บ่เห็นเลยครับ เลยมาเห็นปลาขอนนะครับนี่พี่น้อง อู้ พอได้อุอยู่ครับ
อืม
นี่เอาไปให้ยายกำ อุกินเข่ากันนะครับนี่
เหลวแรงเลยตีเรา
อู้ ปลากำลังอุเลยครับนี่ ใส่กำลังไปใส่เบ็ดเลยได้นี่สาวหน่อย
อืม โอ้โห ได้อุอยู่
ได้อุอยู่ครับ ช่วงนี้ขอให้มันเป็นของอยากของกินเอาหมดเลยครับพี่น้อง อืม ดีกว่าเพิ่นสิตายถิ่มเนาะสาวหน่อยเนาะ
อืมเพราะว่ามันบ่มีน้ำแล้วหม้องนี้มันแห้ง
เพราะว่าน้ำ เขาก็ปล่อยให้มันแห้งหมดแหละ
อืมแถวนี้เป็นนาปรังเด้อพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดยูคาค่ะ ทั้งยูคาทั้งตับเต่าแหละพี่น้องแต่ว่าบ่หมานมื้อนี้ ผ่านมาเห็น ปลาขอนก็เลยได้จับจ่อยได้อุหนึ่ง
ยังมีปลาขอนให้ลง ให้ลงเรือให้เห็นอยู่เนาะสาวหน่อยเนาะ
จับให้หมดเด้อเบาบาดถ้าบ่ซั้นมันตายหมดเดะ ว่ามันบ่มีน้ำล่ะ
ครับ ถือว่าซอยเพิ่นไปในตัวแล้วครับพี่น้อง
ซอยหยังก็ต้องได้ดิ
ซอยเพิ่น ไปกันเป็นหมู่คณะเพิ่น ตัวใหญ่ๆกับบ่ค่อยหลายเนาะ
อืม
ตัวใหญ่สงสัยเพิ่นบืนหนีได้
แหลมแล้วแรงเราเลยแหละนี่ ไอ้กำ
ว้ายไผว่าไง ปลาเข็ง
นี่แต่ปลาเข็งติ
เนี่ย
นึกว่าบ่แม่นปลาซิว
ปลาเข็งอ่ะหมดแล้วแหละพี่น้อง
โอ้ดิอุหนึ่งเลยแกงหนึ่งเลยบักใหญ่เลยแหละ
อุหนึ่งครับอุใหญ่ๆครับ มาครับพี่น้องหลังจากที่ ได้ไปเข้าป่าหาเห็ดมาครับ บ่ได้เห็ดดอกครับพี่น้องได้เห็ดตับเต่าแค่ดอกเดียวครับผมกลับมาก็มาต้มไข่กินนี่แหละครับ คลิปมื้อนี้ก็สิเป็นคลิปร่วมมิตรครับสมปิสมปอยมีทั้งจับปลาขอนครับ ทั้งหาเห็ด มีทั้งบรรยากาศงามๆสู่พี่น้องเมืองครับมื้อนี้ บ่บาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินเลยครับหลังจากที่มาเมื่อยๆเด้อครับเด้อก็สิได้ ไข่ต้มพร้อมกับผัดปลากระป๋องครับ ทำเมืองไปนำกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง ต้มไข่แล้วแล้วก็ผัดปลากระป๋องเลยครับ คลิปก็จะรวบรัดตัดตอนเลยนะครับผม ใส่น้ำมันไปเลยครับ ใส่ปลาป๋องเลย สาวน้อยน้ำมาให้นะครับสักหนึ่งแก้วครับผม ห่วย มาออกยากซะละ นิดนึง พอ ควันขโมงโชงเฉงเลยครับ อยู่ตรงโอ่งใหญ่จ้า พี่น้อง เมื่อยๆกินยังกับแซ่บๆนะครับปรุงไปเลยครับผงนัว ผงนัว <coughs> โอ้ย น้ำมันหอยนิดนึงนะครับ บีตอนให้มันหน่อยๆก่อนครับ ตัดด้วยน้ำตาลปลายช้อนนะครับ มีผักเกษตรครับพี่น้องวัตเจียว ใส่ผักใส่ผัดปลากระป๋องของเรานะครับ น้ำปลานิดนึงครับ บอครับ นะพี่น้อง กะเพราไม่มีใส่เป็นโหระพาแทนครับ ง่ายๆครับ ไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมขึ้นโต๊ะกันเลยครับ ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เรามาแต่เก็บเห็ดนะครับผม เห็ดได้ดอกเดียวขอรอครับพี่น้องพร้อมกับปลาค่อนนะครับ กลับมามาเห็ดกับเขาวกินเลยครับ เมนูง่ายๆครับผมผัดปลากระป๋องนะครับ พร้อมกับไข่ต้มครับผมขาดประเดก็คือผักสดๆนี่นะครับ ผักเกษตรผักกระถินครับผม อันนี้คือเป็นมั่นที่ ป้าบาทได้ต้มไว้ครับผมกับผักอึไว้กินไปน้ำกันนี่นะครับ เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ